นับถอยหลังชุด 300 แต้มจ้า อุ๊ย ออกนอกสนาม น่าจะไม่ลงแล้วลูกนี้ เอาลง ก่อนหน้านี้เจชูตอนที่ เจลืมปิดออร่าอีกแล้ว คือออร่ามันไม่ได้ทำให้เราชูดยากหรือชูดง่ายนะคะ เพียงแต่ว่า มันเกะกะแสง <laughs> พอแสงวิบวับวิบวับปุ๊บบางทีมันตกใจ ก็ ถามว่าแล้วมีปัญหาไหมกับการเปิดแสงออร่านะคะ สำหรับเจไม่มีเนาะ เพราะว่าตอนที่ เจไปชูดให้อาจารย์นะคะ ก็ อาจารย์ก็มีแสงเนาะ ถามว่าแสงนี้คืออะไร แสงนี้ เป็นการเพิ่มพลังชุดนะคะ ถึงขั้น ปีกแม่ ปีกมังกรสีฟ้า คนอื่นก็ไปแสงสีอื่นละ เจเพิ่งจะได้แสงสีฟ้า วันก่อนไปลองชุดกลางสนามเนาะ ชุดไม่เข้า ชุดได้ 2-3 ลูกเอง มีคน บอกว่าให้ไปชุดกลางสนามนะคะ ก็ปกติเจ๊ก็ชุดตรงนี้แหละ เขาบอกว่าลองสแลมดังอะ ชุดกลางสนาม แต่ปรากฏว่าเจ๊ชุดแบบ อนาจจิตอนาจใจฮะ แล้วก็อันนี้ที่มาชุด ตรงนี้คือชุดสะสมเลยแหละ ชุดสะสมนะคะ เพราะว่า มีคนบอกว่าชุดครบ 300 ลูกนะคะ ก็ จะได้เบอร์เสื้อเพิ่ม บอกกันตามตรงคือ เจเนี่ยสะสมเบอร์เสื้ออยู่ อะ น่าจะไม่เข้าแล้วล่ะ เข้าไหมเอ่ย เข้าอยู่ ตอนเล็งอ่ะ มันต้องเล็งให้ครึ่งวงกลมอยู่ในสี่เหลี่ยมแบบ พอดีพอดีเลยนะคะ ซึ่งบางทีก็ เป็นรูปลูกบอล แต่ว่าบางทีรูปลูกบอลน่ะไม่ค่อยเข้า เนี่ยมันจะต้องเล็งแบบ คือสี่เหลี่ยมพอดีอะ แต่ตอนที่ลงลูกบอลเนี่ย บางทีมันก็เข้าอะ แต่บางทีมันก็ไม่เข้า แต่ถ้าเล็งสี่เหลี่ยมอะมันก็เล็งยากนิดนึง เพราะพอขยับมันก็เปลี่ยนไง โอเค ครบ 10 ลูกแล้วค่ะ เด็กขี้สงสัยไม่ได้ขึ้นทุกครั้งที่ 10 ลูกนะ มัน ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ใช้เวลาไป 6 นาทีจ้า